สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่กรุงเทพครับ ลุงเริญป้านึก family วันนี้พาป้านึกมาลงเรือ ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาที่กรุงเทพครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพสวยๆมาฝาก เอฟ ซี ครับ อ่ากลุ่มเพื่อนๆก็ ลงเรือครับ เราจะไปท่าเรือ ตอนนี้เราจะไปลงเรือ ลงเรือที่ท่าน้ำนะครับ ท่าเรือเอเชียคลิก ครับ อ่า เราเดิน เปลี่ยนบรรยากาศครับ มาเที่ยวทางน้ำครับ เราจะใช้เวลา สองชั่วโมงครับ หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม ร่องเรือ ค่าใช้จ่ายก็ตกประมาณคนละแปดร้อยบาท มาสี่คนจ่ายแค่สามคนครับ ร้านค้าก่อนที่จะ ไปลงเรือที่ท่าน้ำครับ ท่าเรือเอเชียคลิก นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ รอขึ้นเรือนะครับ เพื่อนเขาจองตั๋วไว้แล้วเราจะขึ้นลำไหนไม่รู้ครับ อ๋อห้าโมงครึ่ง ใช่โอ้ทำเวลามากเลย ที่เราเดินทางมาจากเชียงใหม่นะครับ ต้องลงเรือต้องลงทะเบียนประมาณหกโมงครึ่ง ก็มาถึงพอดี อ้าวป้านึก ป้านึกหลงเพื่อนเจอหรือยัง อ่ะ นึกว่าหายไปกับชาวต่างชาติแล้ว
ไม่รู้ใครเป็นใครใช่ป่ะ
อ่า
เออ
ยังอยู่ยังอยู่
ช่วงที่รอขึ้นเรือก็จะมีการ ถ่ายภาพอ่า ก่อนลงเรือนะครับ จะขึ้นเรือแล้วครับมีฝนตก อ่า ได้เวลาแล้วครับเราได้เวลาหนึ่งทุ่ม สวัสดีครับ โอ้วันนี้มีอาหารญี่ปุ่นครับบนเรือนะครับ นี่เพื่อนๆนะครับขึ้นมานั่งรอเข้าที่ อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับใช้เวลาสองชั่วโมง ไปแล้วก็เดินทางกลับ คนเยอะมากครับ เต็มเลยครับ อันนี้โซนอาหารทะเลนะครับ
ลืมแก้วอมเนี่ยแหละอมเอาแก้วเบียร์เถอะ
เริ่มต้นก็จะวุ่นวายหน่อย เรือออกจากท่าแล้วครับ พร้อมกับบรรยากาศกำลังนั่งทานข้าวอย่างอร่อย
ฝนก็ตกปรอย
ครับเห็น ป้านึกเป็นไงบ้างอร่อยไหม
ๆอร่อยค่ะ ล้ำขนาด
ร้านแต่แต่
นี่เลย
บรรยากาศ นานๆทีพาป้านึกมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ อยู่แต่สวนกินแต่แกงหน่อไม้วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ ศิลปะที่แสดงโชว์ให้นักท่องเที่ยวชมบนเรือนะครับ อร่อยนะอร่อย อร่อย อร่อยนะครับ ตอนนี้เราล่องอยู่กลางทะเลนะครับ กลางแม่น้ำเจ้าพระยาครับ สำหรับทริป ล่องเรือชมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ลุงเริญป้านึก family ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มารี bye bye สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ